OATSIDE ปรับราคาลงแต่คนแห่เม้นวิจารณ์นมโอ๊ตไร้สารอาหาร ปีนี้ 2025 OATSIDE แบรนด์นมโอ๊ตจากสิงคโปร์เขามีการปรับราคาสินค้าลงครึ่งหนึ่งจากที่เคยขาย 25 บาท เหลือ 12 บาทเท่านั้น เนื่องจากสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตได้ และจัดการ supply chain ได้ดีขึ้นทำให้มีต้นทุนถูกลง และด้วยความที่เขาต้องการให้นมโอ๊ตเข้าถึงง่ายมากขึ้น จึงได้มีการปรับราคาลงถูกกว่าแบรนด์อื่นในตลาดเป็นเท่าตัว แต่จากข่าวนี้ที่หลายสื่อเผยแพร่ออกไป กลายเป็นว่าไม่ได้มีแค่คนเข้ามาคอมเมนต์พูดถึงเรื่องราคาเท่านั้นครับ แต่ยังเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องสารอาหารของนมโอ๊ตอีกด้วย บอกว่าจริง ๆ แล้วนมโอ๊ตมันไม่ได้มีคุณค่าทางสารอาหารอะไรเลย เป็นแค่น้ำแช่ข้าวโอ๊ตเท่านั้น เพราะฉะนั้นราคามันก็ไม่ควรแพงตั้งแต่แรกอยู่แล้วด้วยซ้ำบางคนนะครับถึงกับดูถูกคนดื่มนมโอ๊ตเลยด้วยซ้ำว่ามองนมโอ๊ตเป็นของพรีเมียมไปได้ยังไง ซึ่งเรื่องนี้ก็มีส่วนจริงอยู่ครับ เพราะนมโอ๊ตเนี่ยถือว่ามีสารอาหารต่ำมากๆ เมื่อเทียบกับนมวัวหรือว่านมพืชชนิดอื่นๆ แต่เราก็ต้องไม่ลืมไปครับว่าเกือบ 70%ของประชากรโลกเนี่ยไม่สามารถย่อยแลคโตสจากนมวัวได้ และมีคนอีกมากมายที่แพ้นมวัว นมพืชชนิดอื่นๆ ด้วยเหตุผลที่หลากหลาย นมโอ๊ตเนี่ยจึงยังเป็นตัวเลือกสำคัญที่ต้องมีในตลาด แม้คุณประโยชน์โดยรวมจะยังเทียบกับนมชนิดอื่นๆ ไม่ได้ แต่มันก็ไม่ใช่ของไร้ประโยชน์เลยเสียทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นดื่มใครดื่มมันแล้วกันนะครับ